สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ พบกับเอกกี้ซียูอีกแล้วนะครับ วินาทีน้ำตาไหลอีกแล้วครับ จะมาถึงอีกแล้วตอนนี้ ทีมงานสี่สหายเรา จะต้องจากกัน
ไม่ได้จาก
เฮ้ย ลุงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ไสมองมือเช้า
มอง มอง มองนี่
คุณสายไฟสร้างเอ้ยเพิ่นจะเอาสายไฟเพิ่นเมื่ออะไรได้
อ้าว สายไฟจ้ะสายไฟ โอ้
เอาจะมาเอาปลาบ่
เต็นท์
นั่นเด้กองโฟมเจ้านะ ใส่ปลา
เต็นท์เต็นท์นี่เก็บอยู่บ่
บ่เก็บ
คอยขอยืมมานอนได้บ่เต็นท์นี่
ได้ได้เอาผู้สาว
คอยอยากหาบรรยากาศแบบนอนกลางเต็นท์น่ะนะ อ่ะ ขอขอยืมเต็นท์หน่อยได้ไหมผมอยากมานอนเต็นท์นี่
เออนอน
อยากมานอนเต็นท์เปลี่ยนบรรยากาศกับบ่าวไทโซ่หน่อย นอนคนละห้อง
เหลืองนี่วะ
<laughs> ไว้ไม่ใช่นะจ๊ะ
พี่บ่าวไทโซ่
อ่ะ
เจ้าจะโอเคหรือเปล่า เดี๋ยวเจ้าจะโอเคไหม พี่เอกกี้จะชวนเจ้ามานอนในเต็นท์
ผม ผมเช่าเต็นท์ลุงนี้แล้ว เปลี่ยนบรรยากาศ
ได้ยังไงเจ้าจะร้องไห้ทำไม เจ้าต้องยอมเสีย
พูดไปเรื่อยนะ
เลอะเทอะเนาะ
นะเปลี่ยนเปลี่ยนบรรยากาศหน่อยนี่ เรามานอนเต็นท์เนาะดูดิเต็นท์ลายทหารอย่างดีเลย
ครับผม
อ่านี่โอ้โห
เจ้าต้องไปนอนกับพี่เอกกี้นะประตูให้หน่อย
ใช่ สรุปไม่เก็บเนาะเต็นท์เนาะ
เต็นท์ไม่เก็บค่ะเอาไว้
เออใช่แล้วแหละ
เท่มากเลยนะ เจ้าดูสิ
สวยสวยเต็นท์สวยอ่ะ
เนาะเจ้ามา
เต็นท์ดีอ่ะ
ครับผม
โอ้เต็นท์แม่นะมันเบานะ
ครับผม
มันเบานะ
ช่างพงขอลา
จะนอนได้ไงของลุงนี้เต็มเลยในนั้น
ด้วยภารกิจทางบ้านนะ
บ่า เดี๋ยวเสื้อผ้าก็กระจัดกระจายอีกเข้าไปในเต็นท์ลุงนี้เนาะ
ครับผมเราต้อง
หมดแล้ว
แยกย้ายกันสักพักนะครับผม
อืม
สักหนึ่งอาทิตย์
ไปซัก
เออเออ
พื้นใหญ่มากเอาไปเข้าเครื่องซักผ้าเจ้าออสไม่ได้
อ๋อต้องที่บ้าน เออเออเออ
ต้องเอากลับไปซักก่อน
จ้ะได้
พักงานมันก่อนซักแล้วก็เก็บไว้พอจะมาก็ขึ้นรถมาเลย
จะได้หอมๆเนาะ
ใช่
แม่นหมกไปเป็น
ก็ย้อยใส่หมก
ว้าย
ผ้าเพื่อนก็
แม่แม่มาต่อยนอนน้ำลายย้อยด้วยบ่
บอยเอาป่าไปลาบ
เลยว่าจะเก็บเต็นท์หมดเลย
อ่ะ
ตกใจอย่างแรงเลย
ห้าม
ห้ามเพราะ
เก็บเต็นท์หมดเลย
อย่าอย่าอย่าเก็บ
เพิ่นเพิ่นอยากเปลี่ยนบรรยากาศบ่
เอาไว้ดูต่างหน้าหน่อย
โอ้เพิ่นคิดถึงกลัวคิดถึง
ไม่ต้องเก็บรอไว้
ออกมาดูเต็นท์ก็ยังมีแห้งบ่ประมาณนั้นโอ้เอาเอาเอา
ไปเดี๋ยวค่อยไป
ฮะ
ล่าสุดนะครับ นาทีน้ำตาไหล
โซ่ถึงกับร้องไห้นะ
ครับ ไม่ร้องไห้ได้ไงล่ะก็อยู่ด้วยกันมานาน
โอ้ยอาทิตย์เดียวเองได้มานานได้ไงพูดไปเรื่อยนะ
เนี่ยบายไปก่อน
อ๋อ
ครับ
นี่รางวัลออสการ์ได้เลยนะเจ้านี่สุดยอดจริงๆนะ
เดี๋ยวว่าอีกสี่ห้าวันก็น่าจะพบกันอีกเนาะ
นะได้ใช่
แอนนายทำบ้านเสร็จพวกหนูก็มาแล้ว
อ่าอ่า
สงสารแอนนายด้วย
โอเค
อืม
โครงการนี้จะไม่มี
เพราะว่าพะวงอยู่เฮ้ย
นะครับผม
ครับ โอ้แล้ว
เป็นแบบว่าเขาทำงานเขาก็ไหนจะไปสั่งของเนาะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
น่าสงสาร
ด้วยด้วยภารกิจเนาะ
อืม
ด้วยภารกิจ
แล้วก็
ใช่ใช่
รัดตัว
ทำภารกิจ
ใช่
ส่วนตัวให้เสร็จก่อนถึงได้ร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
อืมเคลียร์ตัวเองให้เรียบร้อยใช่ไหม
ตัวเองเคลียร์แล้วอย่าไปนอนเต็นท์นะเรานะ
อ้าว
นอนเต็นท์ด้วยกันหรือเปล่า
เอาไปตรงนอนเต็นท์ด้วยกันสองคน
ผมนอน
ไม่ได
ผมไม่นอนกับผมไม่นอนกับคุณหรอก
อันใหญ่เบ้อเร่อ้เลย
ใครมันนอนกับใครกันแน่
พี่พี่เอเจ้ามานอนกับพี่ไท
ผม
เออ
โซ่น่ะเสร็จพี่ไทโซ่แน่
ผมพูดจริงๆนะถ้าไม่ถ้าไม่ติดขัดที่แกเป็นสายเหลืองนะผมนอนได้
ผม ผมว่าผม
อันนี้นะแน่นอน
มันไม่ใช่ปัญหาแต่ว่า
ผมเอาจริงนะ
ผมกลัว
เออ
หลับดึกๆแล้ว แน่นๆขัดๆจุกๆเลยนะผมอะไรเกิดขึ้นนะผมไม่เอานะผมไม่ไหวนะไม่ไหว
เรื่อง
บ่าวโดยโซ่อันตรายครับเป็นบ่าวโดยโซ่อันตรายเป็นบุคคลอันตรายสำหรับผมนะผมไม่ไหว
เอาแล้วทีนี้
ต้องนะครับผม
ครับ ไม่สู้นะฮะ ขอบายนะครับขอบายขอบายครับผมถ้าไม่มีเต็นท์ผมก็คงต้องหาผ้ามาคลุมนอนข้างนอกคนเดียวให้บ่าวโดยโซ่นอนเต็นท์
น่ากลัวแล้วใช่ไหม
คือว่าเรานอน
เลยผมไม่เอานะฮะ
นอนเฝ้ากองไฟดีกว่าเนาะ
เออ <coughs> โอ้แล้วนี่ฮะดู ทีมงานถักโครงหลังคาของบ้านแอดไนก็ งานขยับเรื่อยๆครับโอ้โห งานเร็วจริงๆฮะทำงานดีจังเลยแถวนี้ ช่างแถวนี้ฝีมือดีรวดเร็ว ขนาดช่างฝ้าของทีมเอกกี้นี่เขาก็เรียบร้อยแล้วครับวันนี้เขาเร่งนะ เร่งให้เราเข้าไปทำใน เดินไฟให้เรียบร้อยนะวันนี้ก็ต้องจัดการให้เรียบร้อยนะ หน้าบ่าวไทสู้นะ
อะไร
ไปเอาปลาไปเอาปลาหรือยังไงนี่ ดูฮะ ดูดิ
ตอนนี้ช่างฟ้าให้ทำไฟ
นะช่างฟ้าเขาเร่งแล้ว
ช่างฟ้า
<laughs> ดูเขาเชื่อมโครงเหล็กโอ้สวยฝีมือดี
วันสุดท้ายที่คลิปเลยครับหัวหน้าป่ะ
ล่าสุดครับ
<laughs>
ล่าสุดครับผมงานเข้างานเข้าแล้วผม
ช่างฟ้ากดดันนะช่าง
ช่างฟ้าให้ทำไฟ
<laughs> ช่างฟ้ามันกดดันช่างไฟแล้วครับตอนนี้
ไม่ทำไม่ทำจริงๆป้าแล้วนะ
เออ
ล่าสุดนะครับผมช่างฟ้าให้ทำไฟนะครับผมด่วนที่สุดครับด่วนงานเข้าแล้วครับ
<laughs> เราเราต้องจัดแล้วพี่เอ้ย
บ่าวไทโซ่แล้วก็เอกกี้ซียูนะครับผม
นะเราอย่าให้เขาพูดบ่อย
เออ
เราไม่ใช่เด็ก
เออ
พูดครั้งเดียวก็จบแล้วรู้เรื่องแล้ว
ช่างฟ้าต้องรอไฟนะครับผมช่างไฟต้องรอฟ้านะครับต้องขอคู่กันนะครับผม
อ่า ใช่ อ่า
เจ้าให้โรงพยาบาลเจ้า
เดี๋ยวครับเรา
ก็เนาะคลิปนี้ก็
วันนี้หลังจากที่ส่งช่างโคงกลับบ้านแล้ว
ขอฝากไว้เท่านี้เนาะเป็นคลิปจากลาทีมงานสั้นๆนะฮะ
เริ่มงานไฟเลยนะครับผม
ก่อนจากนะทีมช่างพงเขาก็จะเดินทาง กลับไปปฏิบัติภารกิจของเขานะครับผม อ่าส่วนคลิปนี้เอกกี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ
โอ้ขอเสียเมื่อร้องอยู่